สพป.กาญจนบุรีเขต 3 ร่วมกับกรมการปกครองอำเภอทองผาภูมิขับเคลื่อนการจัดทำประวัติบุคคลไม่มีสถานะทางทะเบียนให้กับนักเรียนชายขอบอักษร G อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี 5 กุมภาพันธ์ 2567 ดร.ชัยนนท์ นิลพัฒน์ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 3 ลงพื้นที่ร่วมกับกรมการปกครองนำโดยนายชาคริต ตันพิรุณนายอำเภอทองผาภูมิขับเคลื่อนการจัดทำประวัติบุคคลไม่มีสถานะทางทะเบียนให้กับนักเรียนอักษร G ในพื้นที่อำเภอทองผาภูมิเพื่อให้เด็กได้สิทธิการเข้าศึกษาต่อสิทธิการเดินทางออกนอกพื้นที่และสิทธิการรักษาพยาบาลซึ่งในวันนี้มีเด็กนักเรียนจากทุกโรงเรียนในสังกัดสพป.กาญจนบุรีเขต 3 ในท้องที่อำเภอทองผาภูมิเข้าทำบัตรแล้วกว่า 100 รายณจุดทำบัตรเคลื่อนที่ณวัดปรังกาสี นายชาคริต ตันพิรุณนายอำเภอทองผาภูมิเปิดเผยว่าเด็กกลุ่มรหัส G เป็นกลุ่มแรกที่จะต้องเร่งจัดทำทะเบียนประวัติให้ก่อนเพื่อให้สามารถเข้าถึงสิทธิประโยชน์ได้ส่วนต่อมาก็จะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปและผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัวเพื่อให้เข้าถึงการรักษาพยาบาลของรัฐด้านดร.ชัยนนท์ นิลพัฒน์ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 3 กล่าวว่าปัญหาของเด็กอักษร G ในสังกัดสพป.กาญจนบุรีเขต 3 ในขณะนี้แบ่งออกเป็น 2 กลุ่มคือ กลุ่มที่อยู่ในไทยอยู่แล้วกับกลุ่มที่อยู่ตามแนวตะเข็บชายแดนซึ่งแนวตะเข็บชายแดนจะต้องข้ามไปมาระหว่างประเทศเพื่อนบ้านหรืออพยพตามพ่อแม่ไปเรื่อยๆส่วนใหญ่คลอดโดยหมอตำแยซึ่งจริงๆแล้วเด็กก็พร้อมเข้าสู่ระบบการศึกษาต้องการได้รับการศึกษาซึ่งเป็นหน้าที่ของโรงเรียนที่จะต้องรับเด็กทุกคนให้เข้าถึงระบบการศึกษาเราไม่ปฏิเสธการรับนักเรียนคนใดยกตัวอย่างเช่นเด็กนักเรียนจากโรงเรียนบ้านหนองเจริญวันนี้เดินทางมาทำบัตรศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 แต่มีอายุถึง 16 ปีแล้วอย่างไรก็ตามหน้าที่ของครูและโรงเรียนคือต้องสอนให้เด็กเหล่านี้อ่านออกเขียนได้ให้จบการศึกษาภาคบังคับและการที่เด็กนักเรียนได้ทำบัตรเลข0หรือบุคคลไม่มีสถานะทางทะเบียนก็ทำให้เด็กเหล่านี้สามารถเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นได้ได้รับสิทธิ์ในการออกนอกพื้นที่และได้สิทธิ์ในการรักษาพยาบาลมีอาชีพมีงานทำในอนาคตต่อไป พร้อมกันนั้นต้องขอบคุณกรมการปกครองโดยเฉพาะนายชาคริต ตันพิรุณนายอำเภอทองผาภูมิได้ร่วมขับเคลื่อนการทำบัตรให้กับเด็กที่ไม่มีสถานะทางทะเบียนให้พวกเขาเหล่านี้ได้เข้าถึงสิทธิและมีอนาคตที่ดีได้และขอเป็นกำลังใจให้กับคุณครูชายขอบในทุกๆโรงเรียนที่ต้องเสียสละมากกว่าพื้นที่อื่นช่วยมากกว่าคนอื่น เพื่อให้เด็กๆของเราเข้าถึงระบบการศึกษาโดยแท้จริง